คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทย สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้น และความสำเร็จทั้งหมดนี้ ควรจะเป็นของคุณ
บริษัท The Icon Group มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ให้เป็นต้นแบบของการเป็นธุรกิจออนไลน์ที่สินค้าดี การตลาดดี ระบบการ training ดี โดยให้ความสำคัญกับความถูกต้องโปร่งใส สินค้าที่มีมาตรฐาน ผ่านการรับรองและตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพที่ดี และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บริษัท The Icon Group ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2561 โดยคุณพอล วรัตพล วรัตวรกุล ประธานกรรมการ เริ่มพร้อมทั้งรองรับการสั่งซื้อผ่านระบบ e-commerce 100% โดยการจัดทำระบบ Back Office รองรับการชำระเงินในรูปแบบของ e-payment ช่วยให้ตัวแทนจำหน่ายและผู้บริโภค สามารถซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น The Icon Group ทุ่มทุนกว่า 300 ล้านบาท เพื่อรองรับการเติบโต และขยายโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย The Icon House โฉมใหม่ ขยายพื้นที่ห้องเรียน และเพิ่มพื้นที่การเรียนรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์ ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
และนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ และร่วมสำเร็จไปด้วยกัน